สวัสดีค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พากันมา <laughs> พามาเปิดปลาร้านะ เปิดปลาร้า มีคนสั่งปลาร้านะคะ สั่งปลาร้าสองโล สาวเมืองสิงห์ก็ต้องมาตักให้เขานะคะ อันนี้ <laughs> อันนี้เป็นปลาร้าสองปีแล้วนะคะ ปลาร้าสองปีแล้ว ปลาร้าปลาหมอ บ้านสาวเมืองสิงห์ทำปลาร้ากินเองเนาะ ใครซื้อก็ขายนะคะ ปีนี้ทำไว้อีกเป็นร้อยโลเลย กลิ่นหอมออก กลิ่นหอมออกนอกจอเลย นี่นะคะ มองเห็นกันชัดหรือเปล่าเนาะแดดส่อง ควักปลาร้าให้หอมลืมไปเลย นี่นะคะ ปลาร้าบ้านสาวเมืองสิงห์ ปลาร้าปลาหมอ จะไปสับหรือจะไปทอดจะไปปิ้งก็อร่อยนะคะ ปลาร้าไหนี้สองปีแล้วนะคะ ปลาร้า ทำเองทุกขั้นตอนนะคะ หอม หอมมากเลยนะคะเนี่ย ปลาร้าของเราหอม เนื้อแดงแจ๋เลยนะคะ พอเราหมักได้เวลานะสองปี ปลาร้าไหนี่สองปี พอใกล้จะหมดแล้วสาวเมืองสิงห์ก็จะต้องค่อยทยอยทำไว้เพื่อให้มันชนขวบที่หนึ่งปีถึงสองปีเราถึงจะเอามาขาย หรือเอามาทานนะคะ เพื่อความสะอาดปลอดภัยนะคะ หอม หอมมากเลย แต่สำหรับคนที่ไม่ไม่กินปลาร้าก็จะไม่หอมอะเนาะ แต่สำหรับเราหอมชื่นใจ ใครไม่มีปลาร้าทานก็มาแบ่งได้นะคะ ปลาร้าบ้านสาวเมืองสิงห์ หอม รับประกันความสะอาดค่ะ